การกลับมาของแรปเปอร์รองเท้าแตะ
สวัสดีครับ
และเพลงที่ทำให้รายการรู้จักกับเขา
แล้วก้ม
ลงกราบ สิบนิ้วพนมก้มลงขอพร ขอให้สิ่งที่คิดประสมดั่งใจปอง สุขภาพดีร่ำรวยเงินทอง มีคนรักมาเป็นพิเศษเหมือนกับพระเอกในละคร
ท่านผู้การครับถ้านับอายุซุปเปอร์จิ๋วเนี่ยสามสิบห้าปี ถ้านับรูปแบบที่เราเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์จิ๋ว ซูเปอร์เท็นก็ประมาณเก้าปี เราทำหน้าที่บอกให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าเด็กคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของประเทศเวทีเราเป็นเสมือนบันไดขั้นหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเด็กที่มาเวทีของเราแต่ละคนนั้นมีความสามารถยอดเยี่ยมขนาดไหนเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วครับมีเด็กคนหนึ่งมาเวทีซูเปอร์เทนมาแสดงออกซึ่งความสามารถและบอกเล่าเรื่องความฝัน เขาลงจากเวทีซูเปอร์เทนไปสู่เวทีระดับประเทศ แล้วก็พาตัวเองไปสู่เวทีที่ยิ่งใหญ่ในระดับโลก วันนี้เขากลับมาสู่เวทีซูเปอร์เทนอีกครั้งหนึ่ง เชิญพบกับน้องได้เลยครับ รุ่นแรกๆ
รุ่นแรกๆแน่นอน
เฮ้ย
โตเป็นหนุ่มแล้ว
สวัสดีครับ
โตไม่แคร์โลกเลย
เออ
เอ้า
มาแนะนำตัวกันมา
สวัสดีครับผมสไปร์นะครับอายุสิบเก้าปีแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
แล้วหนูชอบนักร้องคนไหนเป็นพิเศษเออ
ปู่จ๋านลองไมค์ครับ
อ๋อปู่จ๋าน
โยโย่ โยโย่ โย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 เล่นกดสะพานที่สร้างจากไผ่อันภูมันได้ตามกาลเวลาจากนี้ฉันจะเข้าไปบนเล่นไม่ไผ่ด้วยใจกระทาไม่ใช่ภาษีมีหกและไม่ใช่นกกระสับอยู่นะ
สไปร์เป็นไงมั่งนะลูกผลงานที่ไประดับโกอินเตอร์นี่คือเราไปทำอะไรคะลูก
เออเพลงทนครับมีชื่อว่าเพลงทนครับที่แบบว่าไปติดชาร์ต global อันดับที่แปดสิบเก้าครับ
เหรอ
ได้เห็นว่าเพลงของเราไปถึงขนาดนั้นได้ตอนแรกเลยอ่ะมัน ขนาดไหนยังไง
เออดีใจมากครับพี่แบบว่าไม่คิดว่าคน ฝรั่งต่างประเทศอะไรเงี้ยครับเขาจะมาชอบแบบว่าเพลงไทยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันดีใจมากแล้วก็เป็นครั้งแรกของเพลงไทยเลยครับที่ได้ไปชาร์ตนั้น
เหรอ
ครับ
ตอนนั้น ในคลิปเรายอดวิวเท่าไหร่ตัวนั้น
น่าจะสี่ร้อยสี่สิบล้านครับ
โอ้ โห
โอ้โห
ตอนนี้เป้าหมายในชีวิตเปลี่ยนไหม มีเป้าหมายอะไรที่เราวางไว้เป็นพิเศษไหมฮะ
ช่วงนี้ผมกำลังจะทำเสื้อผ้าครับพี่กำลังจะทำแบบว่าเป็นเสื้อผ้าแบบ ลายไทยอะไรแบบนี้แบบเป็นยันไทยให้เด็กไทยใส่อะไรเงี้ยอีกทางหนึ่งก็คือเป็นรายได้เสริมผมด้วยจะได้ให้แม่ผมช่วยขายช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมมีความฝันเดียวชีวิตเนี่ย ก็คือให้พ่อแม่ผมสบายให้ครอบครัวผมสบาย ครับ
รักษาความดีไว้อย่างเงี้ยลูกแล้วความดีจะรักษาหนูนะ
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เราคงได้ดูโชว์มันๆเด็ดๆจากสไปร์แน่นอน
ครับ
แล้วความฝันวันนี้ละลูกอยากได้อะไรกลับไปคะ
ครับ วันนี้ผมก็มาขอทุนการศึกษาไปให้น้องๆผ่านกสศครับ
โอเคอ่ามาดีค่ะถ้างั้นวันนี้โชว์ให้พวกเราหายคิดถึงทีนะ
ครับ
โอ้ครับ
พร้อมนะลูก
พร้อมจ้ะ
เชิญครับ
พร้อมครับ
ครับ
สไปร์สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
โอ้ยไม่เจอกันนาน
อืม สวัสดีครับ
โอ
ขอบคุณ
โอ้
้ยแปดสิบแปด
ครับขอบคุณครับ
น้องการครับตอนนั้นเจอกันนะประมาณนี้นะ
ครับ
ประมาณนี้นะวันนี้โตขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อ่า
ใช
สไปร์โตขึ้นเยอะเลยท่านผู้การครับเด็กคนนี้นอกจากจะเป็นนักร้องแล้วเขามีอีกหนึ่งความสามารถก็คือว่าเขาแต่งเพลงด้วย
่
อืม
วันนี้เราจะท้าทายเขาแต่งเพลงสด
อืม
อุ้ย
โดยที่จะมีโจทย์จากกรรมการครับเดี๋ยวจะขอเป็นแนวแนวแรปนะพี่ซุปไม่เอาแบบสวยงามมาก
โอเค
แต่ขอดูลักษณะทักษะหน่อยว่าเวลาแรปเปอร์เขาแต่งเพลงเนี่ยเขาจะแต่งประมาณยังไงทีมงานพี่ซุปขอกระดานให้
ครับ
อืม
กรรมการกรรมการคิดคำนะครับที่อยากให้น้องแต่งอยู่ในท่อนแรประหว่างท่านคิดคำนะผมขอให้น้องช่วยร้องเพลงที่ผมชอบมากและเขาเขาก็ชอบด้วย
ครับ
เขาบอกว่าเขาร้องอยู่เรื่อยๆเวลาอยู่บ้านเพลงอะไรลูก
สะพานไม้ไผ่ครับ
ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมลูกอ่า
สะพานไม้ไผ่ทอดฟังฝัน ให้ก้าวเดินเผชิญเรื่องราวอันมากมาย มีดีและมีร้าย ปราปลายบนสะพานไม้คลอนแคลน จึงเป็นสะพานที่ทอดยาวเหน็บหนาวไรแสงดาวแสงไฟ ไม่มั่นคงสักเท่าไร จึงใช้ใจสาดแสงเพื่อนำทาง
โอ้โห
แต่งดีมากอ่ะแต่งดีมากใช่ไหมเขียนคำได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วฮะ
เดี๋ยวสไปร์พี่ซุปให้สไปร์ดูแบบผ่านตานะ
โอเคครับ
อ่า
ลองดูครับ
ทั้งสามท่านยกพร้อมกันครับอ๋อพี่หอยกำแพงเมืองจีนครูเงาะสลัดผัก
เออลองดูลองดูเป็นสถานที่
อ๋อพี่หนุ่ยเกาหลีมีทั้งจีนทั้งเกาหลีนะครับแล้วก็มีสลัดผักด้วย
อ่า
สุขภาพใส่สุขภาพ
เราจะซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายหรือเริ่มจากกลางดี
เอาจากซ้ายดีกว่าครับไปแบบนี้
ซ้ายนะเริ่มจากกำแพงเมืองจีน
ดีมากโอเค
<laughs> ได้ครับ
นะ อ่าลอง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 ให้เวลาให้เวลา
โอเค ผมพร้อมแล้ว
พร้อมเลยเหรอ
ลองดูครับ
พร้อมเลย
ดนตรีมาครับ
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
ที่ผมมันแรปก็เพราะอยากมีซีน ถ้ามันเป็นไปได้อยากไปที่กำแพงเมืองจีนอ่า เอ้ยเอ้ย อยู่ที่ Super Ten ไม่มีกับดัก วันนี้ผมหิวจัดอยากไปกินสลัดผัก อ่าอ่า เอ้ย หน้าตาแบบผมเธอบอกไม่เอาหนี เดี๋ยวไปทำหน้าใหม่ ผมจะไปทำที่เกาหลี
โอเคครับโอเค
เออ
เขาก็หาทางไปได้เรื่อย
คร่าวๆพอให้น้องได้ท้าทายนะครับได้เวลาเข้าสู่เรื่องราวพิเศษของวันนี้ครับ ก็คือการแสดงโชว์พิเศษของน้องสไปร์มีการคุยกันกับพี่ทีมงานว่าเอ๊ะสไปร์จะร้องเพลงเนี่ยร้องเพลงอะไรดี
ครับ
ซึ่งสไปร์เขาบอกเรามาว่าจะเป็นแนวเพลงที่เป็นลูกทุ่ง
อ๋อครับ
ครับ
โอ้ย
เขาขอมาเองเลย
อยากฟัง
เพลงที่จะร้องชื่อว่า
เสรีขอพรครับ
เสรีขอพร
เฮ้ยเสรีรุ่งสว่างเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้
ตอนเด็กๆเนี่ยผมอยู่ในโรงเรียนแล้วก็มีการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยครับผมก็ ใช้เพลงนี้ในการแข่งขันด้วยนะครับ แล้วก็ ตอนผัดกับข้าวลูกเสืออะไรเงี้ยครับ เคยร้องเพลงนี้แล้วก็คุณครูถ่ายคลิปไปลงใน Facebook ครับ
และเพลงนี้นี่เองครับ จุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้รู้จักกับน้องสไปร์และได้เชิญน้องมาในรายการ
สิบนิ้วพนม
โอ้
แล้วก้มลงกราบ
โอ้โหร้องดี
ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
เรียบร้อยไม่
โอ้โหลูกคอ
ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตรา ขอให้เมตตา มหานิยม
เพลงนี้ครับเพลงนี้ครับเพลงนี้ครับ
ผม อยากมาร้องแบบว่าจริงจังจริงจังให้ทุกคนเห็นดูอะไรเงี้ยครับ ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
จะตั้งใจร้องเพลงนี้ให้กรรมการแล้วก็ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
ครับ
กับบทเพลงที่มีชื่อว่า
เสรีขอพรครับ
จากสไปร์ครับ
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตรา ขอให้เมตตามหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน แขวงเมือง พิจิตร ใครเห็นสักนิดขอให้รุ่มลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงนะ จังงัง เสรี ไม่หล่อขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง วอนหลวงปู่โตผมรังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดังกังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ แทบบาทพ่อแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคนสงสารเสรี สิบนิ้วพนมผมก้มลมขอพรขอให้สิ่งที่คิดมาสมดั่งใจปองสุขภาพดีร่ำรวยเงินทองมีคนรักมาเป็นพิเศษเหมือนกับพระเอกในละครเจอปัญหาต้องใช้คาถาอันใดคนที่นอนป่วยก็ให้เขาหายทันใจคนที่ลำบากก็ไม่ลำบากให้สบายเดินทางจะไปไหนก็อย่าให้มีอันตรายขอให้คนเศร้าเขามีความสุขคุ้มกันภัยเหมือนกับมีมหาอุดคนที่ทำดีให้เขาได้ดีและคนที่มีฝันขอให้ทำมันให้ได้ทิ้งความเครียดความทุกข์อยู่ในใจไม่ให้มีให้สำเร็จดังหวังเขาทำดีให้ได้ดีทำดีให้ได้ดีสิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ แทบบาทพ่อแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคนสงสารเส รี ขอบคุณครับ
ชอบเวอร์ชันนี้
อย่างเท่
สไปร์ครับ
ขอบคุณครับ
ใจเรานี่เป็นลูกทุ่งหรือเป็นแรป
อ๋อใจผมเป็นกลางเลยครับ และชอบหมดเลยครับ
เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตก็ชอบครับ
เนอะเขาได้หลายแนว
ครับ
ได้พบเจอสไปร์อีกครั้งหนึ่งทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
มันน่าภาคภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่ของสไปร์จริงๆนะลูก สิ่งที่ไม่เปลี่ยนจากสไปร์เลยคือใจหนูอะลูก เออมันชัดเจนและเด็ดเดี่ยวมากว่าหนูกำลังทำสิ่งนี้เพื่ออะไรและเพื่อใคร พอเป้าหมายของเราชัดอะ มันเลยทำให้เราเป็นเด็กฉลาดคิดโดยธรรมชาติเลยอันนี้ครูว่ามันเป็นพรสวรรค์มากไม่ต่างจากเสียงร้องของหนูนะ ก็ขอให้สไปร์สนุกกับการทดลองงานไปเรื่อยๆเมื่อกี้ครูฟังเพลงเมื่อกี้คือ ทำแนวนี้ออกมาเยอะๆเหมือนดีเหมือนกันนะลูกนะ
โอ้ยครับ ครับ
แนวเพลงไหนก็ได้ที่หนูชอบแล้วก็ใส่ความเป็นแรปตัวตนของหนูออกไปอย่างเงี้ยคือว่ามันมีความสร้างสรรค์ในทุกงานที่สไปร์สร้างพวกเราจะคอยเป็นกำลังใจคอยดูคอยสนับสนุนสไปร์
อืม
ต่อไปนะลูกนะขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ท่านผู้การครับความฝันที่สไปร์มา ซูเปอร์เท็นวันนี้ครับเป็นความฝันเพื่อน้องๆครับอยากของบประมาณเป็นทุนการศึกษาเพื่อช่วยเด็กๆที่ขาดแคลนครับโดยมอบผ่านกสศหรือว่ากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาครับทั้งสามท่านครับ
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
สไปร์ลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตสไปร์ตั้งแต่เด็ก จนถึงวันนี้ให้ผู้ใหญ่
ครับ
King Power ทราบท่านชื่นชมในสไปร์มากนะลูกสไปร์คือความภาคภูมิใจของครอบครัว
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
คือความภาคภูมิใจของประเทศคือความภาคภูมิใจของวงการดนตรีไทยแล้วก็คือความภาคภูมิใจของ Super Ten นะครับ
ขอบคุณครับ
เรื่องความฝันไม่ใช่ปัญหาเลยลูกผู้ใหญ่ King Power ยินดีมากแล้วก็ขอมอบงบประมาณผ่านสไปร์นะลูกนะ สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
สไปร์ลูกที่พี่ทีมงานเขาพบว่า มีบางอย่างเป็นภาพอนาคตที่สไปร์ตั้งใจอยากให้เกิดขึ้น ใช่ ภาพนี้ไหมลูก
โอ้โฮ
เฮ้ย
ยังรอ
ร้านของเขาเองครับ
สุดยอดเลยครับ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
สไปร์มาที่ตรงนี้นิดหนึ่งลูกสไปร์ตอนที่สไปร์มาเนี่ยเราไม่มีเวอร์ชั่น แบบนี้
ครับ
อ่าใช่
ไม่มีนะแต่วันนี้เดี๋ยวจะให้ครูเงาะเป็นตัวแทน
อ๋อขอบคุณมากเลย
เชิญเลยครับ
พวกเรานะครับช่วยมอบเหรียญนี้ให้กับน้องสไปร์ครับ
ค่ะ โอ้
โอ้ขอบคุณครับ
ขอให้
ขอบคุณครับ
ความดีรักษาหนู นะหนูสร้างมัน ความดีเราสร้างแล้วเราก็มันจะกลับมารักษาเรานะลูก ขอบคุณมากมากครับขอให้เจริญยิ่งขึ้นไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สไปร์ลูก ถ้าถ้าเราสามารถพูดความรู้สึกในใจกับกับใครสักคนได้ณตอนนี้สไปร์อยากพูดกับใครมากที่สุด
ก็พูดกับพ่อแม่ผมนั่นแหละครับ
สไปร์ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่กล้องตัวนี้นะลูกอยากจะพูดอะไรกับพ่อและแม่เชิญได้เลยลูก
ครับก็ ผมก็บอกรักพ่อกับแม่ตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็จะดูแลทั้งสองคนให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ในชีวิตอะไร แค่นี้แหละครับ
ขอให้ความดีทุกอย่างคุ้มครองสไปร์นะลูกนะ
ครับ
พวกเราครับนี่คืออีกหนึ่งเด็กซูเปอร์เท็นที่เราภาคภูมิใจครับน้องสไปร์ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มารายการนะลูกขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โชคดีนะลูก
ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ